สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณนิกจะมาสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้คุณนิกจะมาสอนเรื่องศีล 5นะคะ ตาม background ข้างหลังเลยนะคะ ศีลข้อที่1ตัวอย่างยัง โอเคศีล 5คืออะไรศีล 5ก็คือศีลพื้นฐานที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงสั่งสอนให้ชาวพุทธทุกคนยึดถือปฏิบัติเป็นหลักของชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูศีลข้อที่1ก็คือห้ามฆ่าสัตว์หรือห้ามเบียดเบียนสัตว์นั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ พวกเราไม่ควรไปเบียดเบียนหรือไปยุ่งไปทำร้ายไปมีเจตนาร้ายกับสัตว์นะคะ ทุกตัวนะคะ ศีลข้อที่2ก็คือห้ามลักขโมยนะคะ ห้ามลักขโมยนี่คือถ้าเกิดเรา ไปขโมยของของคนอื่นก็จะผิดศีลข้อที่2นะคะ ถ้าเก็บของได้ก็เอาไปคืนเจ้าของเขานะลูก ศีลข้อที่3ก็คือห้ามประพฤติผิดในกามก็คืออย่าไปผิดลูกผิดเมียเขานะคะ ตัวอย่างไม่ดีก็เยอะนะคะที่คุณนี่เห็นนะคะโอเคค่ะ ศีลข้อที่4ค่ะห้ามพูดโกหกหรือห้ามพูดเท็จนะคะเราควรจะพูดความจริงนะคะกับผู้ใหญ่หรือกับใครก็แล้วแต่นะคะห้ามพูดโกหกนะคะ ศีลข้อที่5ก็คือการดื่มสุราและของมึนเมา และห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะคะเป็นอบายมุขนะคะไม่ดีนะคะเด็กๆอย่าไปลองนะคะผิดศีลข้อที่5ตกนรกนะคะ โอเคค่ะวันนี้คุณนี่ก็มีศีล 5มาฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกวันศุกร์นะคะวิชาสังคมเหมือนเดิมวันนี้คุณนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ